ใช่
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับส้มซองน้องคำนำโชคมื้อนี้ฮะกะมีเมนู
พูดเขา อืม
ป่นปลาดุกแล้วก็ สมพักเนาะแล้วก็แจวมีสี่เมนูมา
สบายดี
ข่าวนำกันเด้อ
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ ข้าวเช้าแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ยป่นปลา บ้านนอกบ้านหน้าเฮานี่แหละปลาบ่ได้เลี้ยง
ไอ้ป่นคือแซ่บแท้ปาน
น้อง
น้ำหนักป่นแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
เนาะ
แซ่บเนาะ
ฝีมือคนใหม่ว่าซั่นบ่แม่นฝีมือน้องอาเนยเลยเด้อ
แม่น
น้องเนี่ยบ่ได้
ปกติลงคลิป
เปลี่ยน
ป่นมา
ว่าได้ฝีมือน้องอาเนยตลอด
คนใหม่แล้ว
อืม
ไก่ก็ยังคันอยู่พี่น้องเอ้ยกินแต่เช้าเลยฮะ
อืม 7 โมงฮะ
เป็นจังได๋ทำแม่หิวข้าวอีกบ่
คืออยากกินเขาว
แม่ก็ดีแต่ว่า มึงเชียน ใส่ลูกโดดไปจักบาท
มาในรถเตียงหนึง
พอให้เทิงแต่ว่าข้าวแล้วไปปกติเดียว
ก็สวย
เดี๋ยว
อาเนยไปทางใดก่อนเดียวนี่
ไปแล้ว
ออกมา
งานคงมาก
ออกมาหน้าอันนี้
คอยสั่งรุดรุดไปแล้วส่ง
อัน
พอสั่นกระดุด
เด้ลำ
อืม
กระดุด
กล้วยเด้มันฮักเพิ่นเหลือใจแห้งเพิ่นเวถิ่มมาเอาน้ำกิ๊ก
ตัวป่วนมาอยู่พี่น้องเลย ออกหน้ากับอันสนีป่า เขาพ่อก็ยังอยู่หน้าพ่อ อันยาให้หัวกิน เป็นอย่างไรเนอกกบน้องปลาใส่เขา ไหวบ่
อยู่เที่ยง
บ่เห็นประตู
ลูกสองโตเขา
หึ
ฝนตกบ่มันบ่ตก
บ่พูดนะ
เมื่อเราบ่หมู่กัน
เมื่อเช้า
พอไปนอนเล่าก็ห่วงว่าเขากู้กลางคืน มันมาหึบเขา
ฝนตกมาน้ำท่วมเบิ่นห้องบ่ใส่ด้วย
คือบ่เยื่องก็คือ
โอ้นอนนำกันบ่
เฮ็ดให้หมู่ละอาบแล้วคะแนน
บ่ได้คือบ่เยื่องคืนน่ะเนาะ
บอกทุกเรื่องโอ้ยทุกคนมา
มื้อแรงสิตกอีกอยู่มื้อแรง
ตกทุกคน
สาคมนะคะสิเป็นยัง
ไปประกาศให้กับแต่มันคืน
ยังคือหล่นหน้า
มันสิมีบ่
บอกคนเพิ่มมันตกคือว่ามันขึ้นอาจจะได้วันนี้จ้ะ
นี่
งาน
เพิ่มมันตกมันขึ้นไหม
มันฮ้อนเนาะ
มันขึ้นยกดูแล้ว
นั่นแหละ
ยกดูมันขึ้น
อันนี้เอาปากกามันจะถึงมีเทงจานธรรมดา งามเนาะ
ซื้อมาบ่อย
บ่ประกาศของจื้อ
บ่มีประกาศนู่นน่ะ
ยังไปซื้อมาเขาใส่เพียง
ก็มันใหญ่งามกินแต่เฮิงน่ะ
อันนี้
แม่
กินแต่เฮิงยังบ่เบิด
นอน
ต้องหวานไว้อีกแล้วแม่เอ้ย
จักเทื่อ
มันปลอดสารพิษ
มันไม่จืด
มักกินผักกาดพี่น้องเอ้ยเมียจื้นหวานเองเพิ่นบ่ได้ใส่หยังใส่แต่ผลพอก
แม่ไปหวานทางไหนมัน
สิเบิดเลยเด่นกินก้อยกุ้งดูหลาย
อืมเพื่อนมาส่วน กินแต่เฮิงเลย
มันก็ขึ้นมา เรื่อยๆถ้าว่ามันบางแม่ก็โห้ยเพิ่มอีก
บ่แม่
เพิ่นซ้ำไหม
มันขึ้นใหม่
<laughs> เขาไปตื้อมองเก่าหั่นนาย
อ๋อ
เฉพาะจังกกใหญ่กกน้อย
ทางหอมเปาะแม่ก็โห้ยอีกเลย ลำเข้าไป
แต่พอหามันคือมีคนละรุ่นกันกกหน่อยกกใหญ่
พอได้กินอยู่ดอก
ดีแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ชุ่มชื่นเนาะ
แม่
แล้วก็ข้าวน้ำก็ได้กิน
เสียงกบเสียงเขียดห้อง
ข้าวก็ได้กินน้ำพี่น้องเอ้ยอุ้ยยังดีพี่น้องเอ้ย
ออกเมื่อทงหน้ามาเจ้า
ดีเมื่อวานเนี่ยแม่น้องก็เนยกำลังซื้อห้อยปักถั่ว วนเข่งมาพอดีเมื่อวาน
แม่ ฝนก็บ่ได้ตกตั้งแต่เฮิงห้าก็ตก ตกก็บ่ได้อยู่น้ำดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกตั้งแต่โดนหลันดินมันแห้งแห้ง
แม่
เขาจนแดงเบิด หน้าดินทรายน่ะแดงเรียลอยแม่
หงตามเจหง
อืม
มันแต่หน้าเฮาหน้าดิน
รอดตายอ่ะ
เหนียวมันเลย
เขียวเนาะ
ยังเขียวอยู่
แม่แม่ดินทรายเหลือง
ชายมันใหม่ไปเลยห่อนคือ
เหลืองแดง มันพื้นกับบ่งามคือเก่ามัน
หน้าว่างเขากำลังเพลียวตอนนั้นเนาะใบนี้ป้า
อยู่นะ
แดงบนตาเนี่ย
ใช้
ทางเขาบ้านของยานั่น
ทางเขาบ้าง
อืม
แดงอะไรรอเลยอุ้ยเบิ่งไปตาสิไปกินข้าวเนาะ ทำไมฝนมาตกนะ
ตกมาก็บ่ได้แล้วอย่างนั้น
มันบ่สัตว์บ่ยังแล้ว
ไปแล้ว
อืม
ของเขา
อืม
เขาเริ่มออกแล้วได้ตอนนี้นะ
อยู่ในใช้ลูก
หน้าพอควรอยู่เนี่ยแถวหน้าเสาหก
หน้าหวานเห็นบ่
เลี้ยวก็จะดำก่อนเฮาไม่เดียวนะ
ข้าวเฮากับกลมแหละตัวก่อน
ปลาพร
แม่
บ่งหนูทุ่มผลุ
คือเสียงอันเนยบ่
บ่แม่นต้องลูกน้องพิมพ์
ทุก ก่อนของเขาหวานเขาอะ กล้าแล้วก่อนเลย
โอ้เสียว
ไปไม่ไปจอนถ่ายเสียง
ทำกันแล้วคนจ่อยบ่
กินข้าวแต่ละเทื่อบ่ค่อยครบหน้าครบตากันนะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าต่างคนต่างไปเนาะ
หลายคนหลายเวียก
ยามแลงคือกัน
ใช้สิไปส่งแม่จ้ะ
จากแล้วกินข้าวแล้วสักก่อนจังหวะกันมา
อืม
กินข้าวกันใหญ่
ไปส่งกันไหม
แม่สิไปจำศีล
แม่ยายจืดว่าสิไปจำศีล ไปจำใช่ยาย
วัดน้องเมฆนะ
อืม ไปจำศีล
เป็นยังเนาะ ป่นปลาในน้ำพอดีอยู่กับป่นปลา
อืมงานพอดี
เขาการ
ปลาขอบอ่ะ ปลาขอหรือปลาดุก
ปลาดุกปลาดุก
อืม
ปลาดุกนา
ปลาดุกหน่อย น้องเห็นลูกปลา ในพาย
บ่มีปลาขอนมะนาว
บ่
ฝนตกกระจาย
<laughs> น้าแม่น้องดำมาที่ต้นแม่น้องดำอยู่เมื่อวาน น้าถึงไปพุทธจิโร่ ไปต้นสันซาในลองน้ำ
อืม
งานเจนหนวดแท้นะ
หน้าตายังบ่ได้สวยกินข้าวเช้า
ยังเลย
ยังกันเลย
แดดออกมันแดดบอกมันก็เช่าแล้ว
คือแดดแต่เช้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เช่าได้
หากะ7 โมงกว่า
มันขึ้น
แดดก็มันสั่นแหมเนาะ
อืม
ถ้าว่าคนจะตกอีกก็จังเนาะ
ตกมีตกอยู่แต่เบิ่งท้องฟ้า
สาธุตกโลด
พอจะได้ไปหาเฮ็ดเนี่ย
เฮ็ดหยังสิออกยามนี้
เฮ็ดนาไหลนะอิฟ
เราสุดท้าย
เฮ็ดสมัครปีแล้วลูกเอ้ย
ออกทุกอย่างเลย
น้ำมันเนี่ยจะสุกไว้แล้ว
แม่
ลวกเอาเลยหนึ่งหนึ่งแล้วมันบ่แซ่บ
ต้มมาบ่
หาไม้ต้มลวกเอาลวก
ให้ปัวคือแสบๆเนาะ
อืม
ลวกกับใบลวกซุปปานใด
บ่
มันหยบแล้วให้เอาไปใส่ตู้แล้ว
เอาตู้ไว้เนาะ
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ ยินสู่บ่ไหว ลวกเอาบ่ยาย
แล้วเกลือกับตัวนัวแล้ว
อืม
อุ้ยสิวแม่น้องน้องอาเนย สำคนติดโลกเลยพี่น้อง <laughs> โพดโพเพิ่นบ่ได้ดูแลหน้าเพิ่นสิวขึ้นเต็มหน้ามันเลยจุดด่างดำแนมไป
กล้องชัดเลยเนาะ
แม่
ดำเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เลย
พี่น้องอันนี้กับบีบเนี่ย
<laughs> หน้าถ้าแม่ยังเกลี้ยงกว่า
ว่าบ
ออกมาพี่น้องอันนี้กับบีบบีบ
่
แม่น
บีบ
เป็นบีบหนาลาย
ยับบังดู ยับมากล้องบังดู
หน้าถ้าแม่ยังเกลี้ยงกว่า
โอ้ยหน้าค่ะแม่มันเฒ่าซื่อๆมันเลยบ่มีสิว
<laughs>
เฒ่าแล้ว
พี่น้องเนี่ยยังกำลังขึ้นเช้า
เอาพอไอ้เนยยาแหละ
ยา
โอ้ อย่าไว้แท้
ไปแล้วไว้หาเนยอยู่บ่
คอหดกูจูดอยู่อันเนย
นั่นคือว่าปลาภูเขา ต้องพานั่งหล่อบ้านกันจะให้นั่งกินข้าวมา นั่งต้องยังหล่อ
มาต้องพาเรา
เห็นน้องน้ำน้องได้กับสิโตนลงขู่น้องซะ
อืม
ในบนทาง
ลาเลยร้อย
พี่น้องเฮาก็สมมาพาควรแหล้วเนาะ เฮาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่สบายด
สบายดีพี่น้อง
ี